แล้วก็นั่งรอรถเมล์นะฮะ จะไปลพบุรีกันนะครับผม
สถานีภาษีเจริญ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station ภาษีเจริญ Train doors open on the left.
ผมมาถึงแล้วนะครับลพบุรี ทุ่งทานตะวันนะ ฮะมีภูเขาภูเขาอะไรเนี่ย
ก็ที่นี่ก็เขาเรียกว่าเขาจีนแลนะครับผมทุ่งทานตะวันลพบุรีนะครับ
มีอะไร ฝั่งนี้คืออะไร เขาอะไรเนี่ย
กับขี่ม้าด้วยครับที่เรายัง
แล้วผม ทานตะวันบอลลูนด้วย
อ๋อขอบคุณครับมาแล้วครับไส้ย่าง
โอ้นี่คือทุ่งทานตะวันของจริงนะ
<laughs> น้ำจิ้มรสเด็ดครับอ่า น้องๆทีมงานไปซื้อทุกวันครับ <laughs> บอกน้ำจิ้มอร่อยมากครับพี่ อ่าน้ำจิ้มเข้าไปเลยว่า
เดี๋ยวถ่าย วิวก่อน ทุ่งทานตะวัน
ที่นี้ก็มี นักท่องเที่ยวเอ่อยอดนิยมของนักท่องเที่ยว จาก คนไทยและต่างชาติก็มีบ้างนะแต่ไม่เยอะส่วนมากเห็นแต่คนไทย
เขาเรียกทุ่งทานตะวันอะไรเนี่ย
เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะครับที่นี่
ทานตะวัน นี่ครับผม ทุ่งทานตะวัน คนไทย เที่ยว
ค่าเข้าชมนะครับ
นี่ไปดูบอลลูนกันดีกว่า
นักท่องเที่ยวที่สนใจจะนั่งรถไฟชมทุ่งครับ
นี่มีรถไฟนั่งด้วย
สามารถที่จะมาซื้อตั๋วเพิ่มได้ครับ
แต่เสียตังค์นะ
เดี๋ยวจะมีเจ้าที่ไปตรวจตั๋วท่านครับ ราคาตั๋วรถไฟจะไม่ได้รวมอยู่ในค่าเข้าชมทุ่งนะครับ
บอลลูน วิดีโอวิดีโอ
นักท่องเที่ยว
นี่ครับผมมาเที่ยวตลาดนัด สดเทศบาลหนึ่งนะที่ลพบุรี ไป เขาเรียกอะไร
ป่า
ในภาษาไหน
นับตั้งแต่มหนึ่ง
ฮะ
อันนี้อะไรก็ไม่รู้ภาษาอะไรเนี่ย จะเรียนถึงมสามแล้วก็ค่อยไป รู้แต่ ปางสามยอด มันไม่ได้ใช้จ่ายอะไรเยอะ
ใช่ นี่ คืออยู่อยู่แถว จำไม่ได้ว่า
นาน
เรียนอยู่ นานแล้ว
แม่นี่เขาเรียกว่าอะไร
หลังหลังหลังปราสาท
วัดแขกเหรอ
วัดแขกเออใช่
ฮะ ปางแขก
ปางแขกเออปางแขก
ใช่เหรอ
นี่น่าจะหลัง หลัง พระปรางสามยอด จะหลัง
ที่นี่คือพระปรางแขกนะ เทวเทวสถานปรางแขก
ปรางสามยอด
นี่ก็
สร้างในสมัย
พระปรางสามยอดนะ
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่
สถานที่ท่องเที่ยวลพบุรีนะครับ ปราสาทหิน
มีขอม
ก็พี่ตานั่งแล้วพี่ตาต้องนั่งหัวงอเนี่ยเพราะพี่ตา
เนี่ยพระปรางสามยอดนะ ลพบุรีนะ
มีปางสามยอด ก็คือเป็นบขสเหรอ ตูน กินซุปเนื้อลิงมา